อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มา มาจวดจวดนำกันจ้า แซบจ้า แซบแล้วแซบเยอะมาก อุ้ย ตำแตง ข้าวปุ้น ขนมจีนนะจ้า กุ้งค่ะ กุ้ง กุ้งสดนะคะ ไผจะกินเดือมผ่านได้เด้อจ้า ไผจะกินเดือมผ่านได้เด้อจ้า เอาแบบไม่ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักไม่เอาเยอะค่ะ มะเขือเทศ ผักไม่เอาเยอะ มันแย่งซีนกัน นี่ค่ะ ผักหนวดตั๊กแตน คือเยอะมากก็เลยต้องกิน นี่ค่ะ ผักหนวดตั๊กแตน มา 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 พี่น้องมา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมค่ะ และที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากเพิ่งเลิกงานจ้ะ หิวหิว ฝากติดตามด้วยนะคะ มีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆค่ะ ฝากกดกระดิ่งติดตามไว้เลย มา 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 มาจวด แซ่บๆนัวๆจ้า กับป้าศรีจ้า มา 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 เว้าบ่ออก ปลาแดกเฮ็ดเองจ้า ปลาแดกต้มเอง แล้วก็ต้มแบบอยากจะบอกสูตรนี้ จะเอาไปเป็นสูตร เอาไปเป็นสูตรทำขาย คำใหญ่ๆเลยจ้า เอาคำใหญ่ๆเลยนะ นี่นะ ไม่ได้ 5 นิ้วนะ ยังมีเหลืออยู่อีก <coughs> มา มาจวดมา เพิ่งเลิกงาน หิวจ้ะ อยากจะบอกว่า กุ้งเอาหางออกแล้ว มาค่ะเมืองไทย กินข้าวเย็นกันแล้วเนาะเมืองไทยเนาะ มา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 จ้า แต่น้อยๆกินแบบนี้แหละจ้า อยู่อำเภอธาตุโอ้ย อยากจะบอกว่าเพื่อนๆใครที่อยู่อำเภอธาตุนี่มาเลยมา อำเภอธาตุพนมด้วยจ้า ขายข้าวปุ้นหลายหลาย เพราะว่ามันใกล้สมัยก่อนมีแต่ <coughs> สมัยก่อนมีเรนูเนาะ ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกเรนูตอนนี้อุ้ย เมืองธาตุขายทั่วเบิดจ้ะ ที่ไหนที่ไหนก็ขายเนาะ ใครอยากขายดีก็เอาซื้อ เขาเรียกอะไรนะอำเภอเรนูข้าวปุ้นเรนูไปขาย มากินน้ำกันพี่น้อง มามามา อยากจะบอกว่า อร่อยทะลุจอเลย ดูสีสันก่อนจ้า ให้ดูสีสันกัน อยากจะบอก นะ ใครไม่สวนมะเขือเทศ ฝากเม้นไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ จะไปชิมมะเขือเทศอร่อยอร่อย อยากจะบอกว่า มันอร่อยจริงๆ มามาพี่น้องจ๋า เหนือใต้ออกตก กทม สปป.ลาว เวียดนาม เกาหลี โซนเอเชียนมาเลยค่ะ จนไปถึงโซนยุโรปนะคะ อเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา มาค่ะ มาค่ะทั่วโลกเลยทั่วโลกเลยค่ะ วันนี้อากาศเดนมาร์ก ไม่ดีเลยค่ะ แต่ก็ไม่เย็นมากนะเพราะมันไม่มีลม ขับรถมาพอดีเลยพอดีไม่ต้องเปิดอะไรนะ ไปทำงานตั้งแต่ ตี 3จ้าพี่น้อง กินคำใหญ่ๆ เว้าภาษาอีสานก็เป็นเด้อจ้าแต่ว่าเว้าซ่า เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นติดอ่างจ้าภาษีเว้าอีสานติดอ่าง แล้วบ่มีไผเว้านำมันคิดยาก มันแฮ่งสิเว้าติดอ่างไปอีกถ้ามีคนเว้านำพอได้เว้าแต่เว้าซ่าจ้ะ อีสานก็เว้าได้ ภาษาใต้ก็แลงได้ อร่อยอร่อย อากาศแบบนี้ต้องกินแบบนี้เนาะ ว้ายใส่กุ้ง ทั้งหมด20ตัว มากินด้วยกันพี่น้องมา เห็นช่องอื่นนะ แกงหน่อไม้ตัวตัวนะ อย่าให้เป็นที่สีนะแกงหน่อไม้ตัวตัวนะ จะบอกว่า มักที่สุดคือ แกงหน่อไม้ ใส่ผักเยอะๆนะ โอ้ยเส้นน่ะ คือเส้นไม่ตัดเลยนะคะเหนียวเหนียวอย่างแรงเลย นั่งเฝ้าเอาเมื่อกี้8 นาที อยากจะบอกว่าอร่อยมาก มาพี่น้องมา ผักไม่เอามาเยอะ เดี๋ยวมันแย่งซีนกันนะคะ เอาแต่หนวดตั๊กแตนพอ จะบอกว่ามันอร่อยมาก มามามา อยากให้ชิมจังเลย อยากให้พี่น้องได้ชิม นี่ค่ะ มา เดนมาร์กใครอยากได้ ทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวไปเก็บมาให้ เพราะว่ารถมันไปไม่ถึง มันต้องได้เดินกับปั่นจักรยาน แต่ว่าถ้าไปทางแคมปิ้งอ่ะ มันจะใกล้กว่า อยากจะบอกว่า อร่อย ผักบุ้งก็กำลังงามๆ ไม่ได้กินนะผักบุ้งนะยังไม่ได้ชิมเลยนะพี่น้องนะ ใครอยากได้ก็บอกมา ผักบุ้ง เสียงดังอ่ะ เขาทำอะไรแล้วจะพูด เอ๊ะ อะไรนะ ท่อน้ำเสีย เขาทำท่อน้ำเสีย ตรงที่บริษัทนี้นะ ทั่วหมดเลยตรงนี้ นะคะ อยากกินอัวกบนะ กินอ่อมกบโอ้ยไม่อยากเจรจา มีอีกช่องหนึ่งโอ้ยไปเอาสตอ บนสวนลงมากินแบบโอ้ยอยากจะเป็นลม เป็นคนที่ชอบสตอมาก อยู่เมืองไทยนี่สะพายกระเป๋าใหญ่ แต่ไม่ได้ใส่เงินนะคะ ใส่สตอ <coughs> กินที่ไหนมีสตอที่นั่น สตอกับอีโน พอกินเยอะ กินแล้วก็5 นาทีก็กินอีกแล้วกินอะไรก็ได้ที่ขวางหน้ากินหมดเลย กินข้าวแลงกันแหละเนาะเมืองไทยเนาะ ใช่ไหมคะ เมืองไทยกินข้าวแลงกันละมั้ง6 โมง 6 โมงนี่ก็แลงเลยเนาะบ้านเฮา อยากไปเที่ยวเมืองไทยไปไม่ได้ ใครที่ไม่กินมะเขือเทศนะอย่าลืมนะคะ ลองชิม มะเขือเทศมันดีนะ ผู้หญิงยิ่งดี ผิวพรรณด้วยนะ ใส่กุ้งเยอะมาก แตงแครอท รสชาตินี้ไม่ต้องพูดถึงเลย จัดจ้าน อร่อยจ้า อร่อยจ้ะพี่น้องมามา15แล้ว คลิปนี้จะยืดยาวนะ คำนี้ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ คำนี้ให้กับทุกๆคนเลยค่ะ รักตลอดไปนะคะ น้ำเปล่าค่ะ กินน้ำเยอะก็เลยใส่กระป๋องนี้ ขอบคุณที่ติดตาม <coughs> รับชมนะคะ ฝากกดกระดิ่งติดตามมีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ ทำอะไรก็ช่าง ทำให้มีความสุขนะคะ เราไม่ต้องซีเรียสกับทุกๆอย่าง ปัญหาก็จะคลี่คลายไป ตั้งสติค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ